สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเกมก่อนนอนเด็กจิ๋วก็คือ
เกมอะไรนะคะ
บันไดงูค่ะเกมก่อนนอนนะคะบันไดงูค่ะ
ไม่รู้ก่อน
เด็กจิ๋วอะค่ะได้มาจากครูรัตนะคะแล้วก็บันไดลงงูขึ้นค่ะ
ฮะครูรัฐเป็นใครคะ
บันได ครูรัตเป็นครูประจำชั้นเด็กจิ๋ว
แล้วทำไมครูรัฐถึงให้คะ
เพราะว่าเด็ก เพราะว่าครูรัตให้ค่ะ
เฮ้ยครูรัฐให้เรื่องไหนอะไรคะอันนี้อะไรคะ
นี่ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ เป็นแผ่นพลาสติก อ๋อ ก็คืออันนี้มันเป็น two in one เล่นเป็นบันไดงูก็ได้หรือเล่นเป็นหมากฮอตก็ได้
โอ้มีคุณรัฐใจดีจังเลยคะ
อย่างนี้ถ้าเล่นหมากหมากเขาเรียกหมากฮอตใช่ไหมก็ใช้อันนี้
อืมตัวเขาได้รางวัลเลยนะแคมุน
เขาตั้งใจเรียนคือตลอดสัปดาห์ถ้าเป็นเด็กดีก็จะได้รางวัล
เด็กจิ๋วขอสี
อืม
บางทีก็ได้รางวัลเล็กๆน้อยๆบางทีก็ได้รางวัลใหญ่ถ้าเป็นเด็กดีมากจะได้รางวัลใหญ่ถ้าเป็นเด็กดีน้อยได้รางวัลเล็กอะไรอย่างงี้
อ่ะเริ่มป๊าป๊าเอาสีเขียวค่ะ
หนูเอาสีเขียวค่ะ
อ้าว
อ่าหนูเอาสีฟ้า
มาป๊าสีฟ้าก็ได้
แม่สีเหลือง
โอ้นายออกใครออกคนนั้นเริ่มก่อน
ใครออกทีหลังคนนั้นไม่ได้เริ่มก่อนโออาน้อย
แป๊บนึงนะคะใครออก
ที่หลังใครออกที่หลัง
คนนั้น
ไม่ได้เริ่มก่อนแสดงว่าใครออกก่อนได้เริ่มก่อนโอเค
ไม่
โออาน้อยออก
ใครชนะคนนั้นได้เล่นก่อน
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ อ่ะปาแม่พิมพ์อ่ะ
มา
อ่ะปาเริ่มทุกคนเริ่มที่หนึ่งค่ะ
มา ทุกคนเริ่มไปตรงนี้ค่ะ
เอาหันหัวไปทางป๊าเลยครับป๊าเป็นคนถ่ายนะคะกลับเลยค่ะกลับเลย
อ่า
เอา
อ่ะ
โหกระดาษนี่คุณภาพดีมากแคมุน
หงิกมาก คือมันอยู่ในกระเป๋านักเรียนพิมพ์ด้วยอ่ะกว่ามันจะกลับมาบ้านก็แบบว่าหืม
นี่แล้วเขาอยากเล่นมานานหลายวันแล้วนะ
ใช่ตั้งแต่วันแรกที่ได้เลยทอยเลยค่ะ ห้า
ห้า
ป้าสีอะไรคะ
แคมุนเดินได้เลยค่ะ
เขียวเหรอหนึ่งสอง
สีเขียว
ไม่ใช่ค่ะ
สาม
ไม่ใช่หนึ่งก็คือ หนึ่งอ่า
หนึ่งสอง
ห้า
ไม่มีอะไร
อ่ะตามแม่ค่ะ
ลูกเต่ามันเล็กมากแคมุนทอยระวังหายสับสูญนะ
สอง หนึ่งสองอ่ะพิมพ์
หนึ่ง
ใครแพ้โดนลุมเป่าพุงค่ะ
ตายแล้วอย่าแรงค่ะ
สี่ค่ะ เด็กจิ๋วใครแพ้โดนลุมเป่าพุงนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะตาฟ้า ห้า
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้โดนอะไรไหม
อืม นี่อยู่นี่ใช่ไหม
ไม่
เอาเป็นงูขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เย
หรอ
้
อ๋องูขึ้นแต่บันไดลงเหรอป๊า
รอดแล้ว ใช่ใช่
อุ้ยหกแน่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค
โหรอดไป
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าอันเนี้ยป๊า ถ้ามันตกอันนี้มันก็ต้องไปสามสิบป่ะอ๋อถ้าสามสิบถึงลงมาแปด
เออใช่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 
อ๋อโอเคโอเคอ่ะตัดพิมพ์ค่ะ สี่วาย แม่ต้องถอยไป
<laughs>
แม่ถอยไปอ่ะ
อ๋อ
เตรียมเป่าพุงได้เลยเด็กจิ๋วค่ะ
สี่ค่ะ
ตั้งไหนคะ
เดินหน้าไปค่ะ
หนึ่ง
ไม่ใช่เห็นไหมอยู่ทางไหนพิมพ์ก็งงมาบวกเลขสิลูก
หนึ่งสอง
อีกสองอ่ะ
สามสี่
โอ้ยเกือบได้ขึ้นงูแล้ว
อ่าห้า แม่เหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยแม่ได้งูเขียว
โอ้โหแคมูลเฮ้ยแคมูล
ว้า ว แม่ได้งูเขียว
ถ้าเกิดแม่
เฮ้ยงูเขียวมันสุดยอดยี่แคมูลดูดิ
ตก
เออพิมพ์พิมพ์ต้องให้ได้งูเขียวนะป้าเลยไปละอด ห้าลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าอ่ะตาป้า แม่ได้งูเขียว
โอ้ย วางแผนอะไรกันงั้นเด็กจิ๋ว
พอเด็กจิ๋วขึ้นไปถึงตรงนี้นะคะขอให้ได้ลงมาตรงนี้นะคะ
เขาบอกว่า เขาจะขอให้เขาตกลงมา
และจะทอยสองให้ได้ค่ะ
แล้วงี้แล้วมานี่
หนึ่งสองแล้วก็จะวืบโอ้
โอ้โห
แผนเขา
ชิง
นี่ตาใครคะลืม
ตาปาค่ะมาค่ะ
แต่ตอนนั้นแม่ก็คงชนะไปแล้ว
ป้าอย่าเคลื่องไปไกลสิเอา
โอ้ย
ขอโทษค่ะ
พิมพ์ตามไปดูค่ะป้าอย่าเคลื่องไปไกลสิคะ
ขอโทษค่ะ
ห้า ค่ะ
ห้า
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
หนึ่ง
มาตามแม่ตามแม่ สาม
เย้
หนึ่งสองสามนึกว่าแม่จะหล่นใช่ไหม
โอ้ยแคมูล
โถเอ
อีกห้นึ่งทีเองค่ะ
ย ตาพิมพ์ค่ะ
สอง หนึ่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
หนึ่งสอง
โอเคอ่ะตาป้าค่ะ หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะตามแม่
หนึ่งเด็กจิ๋วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หกเนี่ยชนะแล้
ไม่ได้ต้องถอยค่ะ
ว ไม่มีอะตลกแล้วเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ใช่หนึ่งสองสามสี่ถอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค
ตลกแล้วเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ
อ่าโอเคโอเคเด็กจิ๋วมาแข่งกันสองคนไง
อ่าแม่ชนะแล้วเอาตาป้ากับพิมพ์อยู่มาบอกแบบแม่สิ
แม่กันกับ
สอง หนึ่งสอง
ขึ้นงูนั่นไงแคมูล
ไม่คืนห่างมันอยู่ที่สี่สิบสามจ้า
ไม่สีขาวดำอ่ะ
ห้าอ๋อเออใช่ใช่ใช่
โอ้ยแคมูลจะโกงเราอ่ะ
อ๋อป้าได้ขึ้นงูลูกว้ายมาถึงนี่
เย
หนึ่ง้สองสามสี่ห้า
อ่าตาป้า
เด็กจิ๋วโดนเป่าพุงแน่ๆค่ะ
ถ้าป้าได้สองป้าจะต้องถอยลงไป หนึ่ง
โอ
โอ้โหเขาหน้าป้าได้หนึ่งอีกแน่เลยอ่ะพิมพ์
้
พิมพ์ตื่นเต้น
โอมป้าหนึ่ง
งูปานหนึ่งเลยนี่หนูทอยอยู่
ห้า มาแม่เดินให้หนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยพิมพ์ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ค่ะป้าหนึ่งป้าหนึ่งหกว่าป้าเขาเส้นใจแล้ว
เย้ครับต้องใช้ไปแล้วค่ะ เด็กจิ๋วโดนเป่าพุงค่ะ <laughs> มาค่ะมุนจัดไปค่ะ
แม่ทุบเบาๆ
โอ้
แค่เนี้ย